One, one, one for the money. It's two, costume, it's production. It's three, three to get ready. Are you ready, motherfuckers? Are you ready? Let's go.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมหนึ่งเกมเมอร์ทีวีนะครับ โอเควันนี้อยู่กับตอน Let's Play ตอนที่ห้านะครับ วันนี้ผมจะมาเตรียมทรัพยากรเพื่อสร้างบ้านนอก ข้างนอกนะครับคือผมจะย้ายบ้านแล้วอืม มันได้ดูดีขึ้นครับ วันนี้โอเค วันนี้ผมขอ เดี๋ยวคอยไต่ใครทักแชทมาวะโอ้ โอเคครับผมจะเตรียมทรัพยากรคือไปขุดไม้ครับ เดี๋ยวทำ pickaxe ใหม่เลยเหล็กข้างก่อนผมไปลงเหมืองมา แล้วผมได้เหล็กคุณดูจำนวนครับ เอาอยู่ไหนวะ เนี่ยครับเดี๋ยวเหล็กได้มาสี่สิบเก้าก้อนครับ เอามาสามอัน แต่ฐานบ้านเราจะหมดแล้ววันนะ เออ ไม่ใช่ โอเคครับ เราไปเก็บเกี่ยวฟาร์มกันดีกว่า โอ้ยชิบหายมืด โอ้ย เดี๋ยวเราขอไปปรับ render distance ครับ โอเคนอน วันนี้เตรียมทรัพยากรเดี๋ยวผมจะข้ามไปตัด ตัดไม้ฝั่งตรงข้ามนะครับ ได้ยังว่าเหล็ก ได้ยัง สองเร็วสามโอเค ทำขวานเหล็กไปเลย ช่วงนี้ของเหล็กใช้ได้เพียบเหล็กได้มาเพียบแต่ฐานเราดีน้อย ลงเหมืองไม่ได้ฐานเลย ผมก็ปักทอสให้ทั่วพื้นที่แล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ค่อยทั่วมาก เอ้ยอุ๊ยเดี๋ยวผมขอข้ามไปตัดไม้ฝั่งนู้นนะครับ อืม ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ไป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 เดี๋ยวเอาโชเวลมาไหนๆก็เอามาละฝึก โอเคไปตัดไม้กันตัดไม้ จ้าตัดไม้ ถ้าให้ดีผมขอไม้เยอะๆครับตอนนี้ ไปตัดไม้ฝั่งนู้นก็ได้ เฮ้ยไม่มีทอตัดไม้แถวนี้แล้วกัน คือวันนี้อาจจะสั้นนะครับเอ้ยอาจจะยาวเพราะ ผมจะทำเตรียมทรัพยากรสร้างบ้านนะ part หน้าผมจะสร้างบ้านนะครับ แต่ part นี้เก็บทรัพยากรเตรียมสร้างบ้านนั่นเอง โอเคครับ โอ้ยทักแชทมาอยู่ได้ เออขุดไม้ก่อน เออ ได้ไม้ทั้งหมดสามหกอันแล้ว ขอสักสองชุดครับวันนี้ สองชุดนี้คือดีงามครับ ขอสองชุดได้ไหมไม้อะ เดี๋ยวดูก่อนบ้านเราอยู่ไหน โอ้ยอยู่นู่น เออไม้ตรงนี้ที่เราปลูกก็มีนี่หว่า ลืมไปไม่ได้เก็บไว้ลืม โอเคครับกดไปเลย part นี้เรามา มาแค่เก็บทรัพยากรไม้ เก็บให้เยอะๆจะโอ๊ย คือบ้านหลังนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นโรงเก็บของครับ <laughs> คือรู้สึกแบบเบื่อไม่ใช่เบื่อหรอก ผมแบบรู้สึกว่าต้องมีบ้านที่อยู่บ้างอะ ให้เป็นที่เป็นทางอะครับ ไม่ใช่แบบตามภูเขาผมไม่ค่อยชอบ ฟาร์มโอ้โตเพียบเลย ต้องไปเก็บไม้ฝั่งนู้นนะว่า ถ่านจะหมดแล้ว โอ้ย คือวันนี้เราเล่นแบบว่าไม่เปิดมอนนะครับเพราะว่า เรามาเก็บทรัพยากรนะวันนี้เรา ไม่เหมือนไม่ใช่ Survivor ดิ ขุดไม้ขุดไม้ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวร่วงแล้วนี่หว่า นั่งยองขุด โอเคแค่นี้ก็แค่นี้เลย กี่จุดโอ้ยังไม่ถึงชุดที โอ้ย ต้องรีบขุดละ ขอสักชุดครึ่งก็ยังดีครับไม้ ขอไม้โอ๊กนะ ไม้อื่นไม่ต้องการ โอเคชุดหนึ่งแล้ว กลับไปที่บ้านก่อนครับตอนนี้ มาแถวนี้ตัดไม้ อืมอืมอืม อืมอืมอืม ขุดไม้ขุดไม้ ขุดไปเรื่อยๆ โอ้ยพรุ่งนี้ก็ ทุกคนส่วนใหญ่คงจะปิดเทอมกันแล้วนะครับ แต่ผมนี่สอบแล้วสอบอีกแล้วพรุ่งนี้ อืม ขุดไม้ได้กี่ชุดละ โอเค อีกสัก สองต้นแล้วกัน เท่าไหร่แล้วสามเอ็ด อีกสักต้นแล้วกันไหม โอเคน่าจะพอแล้วไหม เอ้ยตัดอีก หรือว่าตัดเรื่อยๆดีไหมเออตัดเรื่อยๆดีกว่าครับ ตอนนี้กี่นาทีละหกนาทีละ สักสิบนาทีอะอีกสักสี่นาทีอะ ตัด อืม ตัดไม้เรื่อยๆอ๋อไม้นี้ไปด้วยอะ ของจะเต็มยังโอ้ยจะเต็มแล้ว โอเค กูจนกว่าขวานจะพังนี่เลย อืม อืมขุดไปเรื่อยๆ เท่าไหร่ละโอ้ยห้าสิบสองแล้วสองชุดก็ดีเลย ไม้ขาวนี่ผมอาจจะทำเป็น ไม้ปูพื้นก็เป็นได้ครับ แต่ไม้พวกนี้ผมเอาไว้สร้างบ้านแน่นอน โอเคกดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วผมก็ต้องขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยนะครับถ้าคุณได้ยินนะนะ โอเคกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้าน เดี๋ยวไปหาทำเลสร้างบ้านดีกว่า เออสร้างตรงนู้นดีกว่าหลังฟาร์มแกะตรงนู้น ที่ว่างมันเยอะ หรือว่าผมจะขยายบ้านดีหรือว่าไม่ต้องทุบบ้านทิ้งเหรอ อืม โอ้ย เปลี่ยนใจเร็วเนาะ เดี๋ยวไปดูหลังถ้ำสักหน่อยครับ ว่ากว้างว่ากว้างหรือเปล่า ไว้กว้างอยู่นะ ฮึบอืมไป ไปกันดีกว่า มีของอะไรบ้างวะ เดี๋ยวเก็บของที่ไม่จำเป็นก่อนครับตอนนี้ อืมอันนี้เก็บเก็บ โอเค เออ สร้างบ้านใหม่ตรงไหนดี โอ้ย จะไป มาตรงไหนดีวะ สร้างตรงนี้แล้วกันนะ ผมว่ามันที่เรียบใหญ่ดี เออ สร้างตรงนี้แหละ ตัดสินใจแล้ว เออ กล่องครับ สร้างมาเลยหนึ่งกล่อง ตั้งนี้ จัดมาไหม โอ้ย กดเร็วๆครับตอนนี้ ไม่ไม้เหลือหกสิบครับ ให้มันไอตรงนี้เหลือหกสิบ โอเค ได้กี่ชุด ว้าว เรามีประตูไม้อยู่แล้ว มันไม่ต้องกังวลนะ โอเค เรามาเริ่มสร้างบ้านกันเลยดีกว่า อึ๊บ ความยาวกี่หนึ่งสองเดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าเดี๋ยว กี่เท่าความยาวเท่าไหร่วะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบโอเคความยาวสิบ บ้านผมจะไม่เน้นใหญ่ไม่เน้นเล็กนะ ทุบอันนี้ออก หนึ่งเดี๋ยวหนึ่ง เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่อุ้ย เฮ้ยจะมืดแล้วเดี๋ยวต้องกลับไปนอนอีก ขนเตียงมานี่เลยเดี๋ยวยืมเตียงคนเอ็กช็อตมาก็ได้ อืม เดี๋ยวขอตัดคลิปเป็นตอนเช้านะครับมันอาจจะใช้เวลาสักนิด แป๊บหนึ่ง โอเคครับกลับมากันต่อครับโอเคผมย้ายของเสร็จแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ผมบ้านผมความยาวก็สิบคูณสิบนะครับโอเคทำกันต่อเลย เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ บ้านผมอาจจะเล็กครับแต่ผมทำสองชั้นอะเงอะ หนึ่งจึ๊บอืม โอเค ผมลืมบอกไปว่าผมจะทำอันนี้เป็น เป็นไม้นู้น อันนี้ อึบวางก่อน part นี้อาจจะสร้างบ้านได้ไม่เสร็จนะ part สองผมทำให้เสร็จแน่นอน กดไปปึ๊บ ดอกไม้เก็บมาทำไมวะ โอ้ ไปขุดต่อไปสร้างบ้านนะ part นี้อาจจะทำโครงไว้ก่อนนะ เดี๋ยวขอเช็คตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดหนึ่งสองสาม สี่ อ๋อเว้นในนี้สามช่องครับหนึ่งสองสาม ช่องนี้ขุด ช่องสองช่องนี้ครับทำใส่ประตูครับ อันนี้ก็ใส่อันนี้ ใส่เออ อันนี้ก็ใส่อันนี้ก็ไป ปึ๊บ ปึ๊บแน่โอเค ความสูงอันนี้ก็ สองสาม สอง โอ้ยสอง ปึ๊บ สาม เดี๋ยวผมขอลองวางประตูนะครับเอาประตูมาแล้ว ปึ๊บขุดพื้น เออปูพื้นด้วยลืมบอก ปูพื้นใช้ เดี๋ยวโอ้ยวางผิด อืม เรามีไม้ สิบสองอันเหรอ อ้าย โอเค เสร็จแล้ว ได้อันนี้มาสี่สิบแปดอัน อันนี้ชั้นล่างผมจะปูด้วยไม้นี้นะครับ part นี้อาจจะทำเป็นโครงชั้นแรกก่อนนะครับ ต่อ part ที่สองอาจจะทำชั้นสองอะ บ้านผมอาจจะไม่สวยเท่าคนอื่นนะครับแต่ เราก็ทำกัน ใต้คอมเมนต์คุณก็พิมพ์มาเลยผมอยากให้ผมทำอะไรฟาร์มอัตโนมัติเดี๋ยว เวลาว่างๆผมจะหาวิธีการทำมาครับ คือคลิปที่แล้วไอ้ part ที่ตอนตอนที่สี่ครับผมแบบว่ายังไงอะ เกินยี่สิบนาทีแล้วเขาไม่ลงตอนแรกผมก็สงสัยเฮ้ยชิบหายแล้วที่จริงไม่ใช่นะครับเขา บอกว่ายังไม่ยืนยันทะเบียนผมก็โอเคไปยืนยันเรียบร้อยแล้ว สี่สี่พันนาทีผมก็ลงได้ตอนนี้ ไปเลย โอเคคือ ติด โอ้ย วาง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  ปึ๊บ โอ้ยร้อนจุงเบย ขุดไม้ เออลืมวางประตู ปึ๊บปึ๊บแน่พอดีเลย เดี๋ยวหาอะไรปิดก่อน ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บโอเค แซมเลย เดี๋ยวตรงนี้ผมจะวางกระจกสองอัน เหลืออันเดียวดีวะ เออสองนั่นแหละ คือจะมีสอง part นะที่ผมปิดมอนครับคือ part นี้กับ part ที่ตอนที่หกนะครับ โอ้เรามาสร้างบ้านกัน เจ็ดหลังจากเจ็ดขึ้นไปผมจะเปิดแล้วมอน กลัวเขาหาว่านี่ซิบอนเอ็มดิ นั่นแหละที่ผมกลัว โอ้ยร้อนจังเลย ปูพื้นต้องเสร็จ part นี้ ชั้นแรกอะนะไม่ใช่ชั้นสอง วันนี้อาจจะสักครึ่งชั่วโมงเลยครับ คลิปนี้ น่าจะประมาณนั้น อาจจะทำชั้นสองเลยก็ได้ ไม่รู้สิแล้วแต่อารมณ์นะ สิบหกนาทีแล้ว โอ้ชิบหายไม้หมด ก็ต้องไปขุด โอ้ย หมดหาเตียดี แต่ไม่เราใช้นิดเดียวครับ สักต้นงงพอครับ โอเคขุดไม้ เออเดี๋ยวผมทำบันไดนี้ก็ได้นี่หว่ากูสักสองต้นแล้วกัน คือบ้านเก่าผมกะจะว่าเป็นห้องเก็บของเลย โอ้ย ตัดสินใจแล้วเมื่อคืน นี่ผมต้องรีบอ่านนะเพราะว่าผมต้องไปอ่านหนังสืออีกสอบ โดด โอ้ย โอเคครับเดี๋ยวสักครู่ครับรอแป๊บหนึ่งมีธุระ โอเคครับกลับมาก่อนครับ โอเค คือธุระผมเมื่อกี้คือเปิดพัดลมนั่นเอง คราวนี้อาจจะมีเสียงพัดลมแทรกนะครับ บ้านอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น part นี้ต้องทำให้เสร็จสักชั้นหนึ่งก็ดี อืมอันนี้โอ้ไม้ห้าสิบสองอัน เดี๋ยวปูตรงนี้ก็ โอเค โอ้ยไปไปไป ปูพื้นปูพื้น คือคลิปนี้อาจจะลงแบบช้ามาก เพราะว่ามันสามสิบนาทีคลิปคือผมใช้เน็ต ตัวเองนะไม่ใช่เน็ต Wi-Fi มันอาจจะช้ามาก คือผมอาจจะต้องลงข้ามคืนนะครับ จึ๊บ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 แน่โอเค ปูพื้นเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ ต้องไปหาทรายเพิ่มอีก เดี๋ยว craft furnace สัก สองอัน furnace วางนี้ ปึ๊บปึ๊บ ต้องไปขุดทรายเพิ่ม สี่อัน โอ้แต่ part ที่แล้วผมไม่น่าทำขวดแก้วเลย ที่จริง มีทรายใช้เยอะแยะ เดี๋ยวทำไมน้ำไม่เข้าตรงนี้วะ bug โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเราจะไปข้างหน้า เออ เดี๋ยวขุดทรายตรงนู้นดีกว่า สามสี่ กูสักหกอันก็ดีอะ เออกูไปเยอะๆเลยผมว่าเผื่อใช้อีก โอเค จะมืดแล้วจะมืดแล้ว รีบกลับ ที่จุดสร้างเราดีกว่ากี่นาทีแล้ววะโอ้สิบเก้านาทีแล้ว เหลือเวลาประมาณสิบเอ็ดนาที น่าจะทันนะชั้นแรก อืม เผาก่อน แปดอันเลยเหรอ เอานี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่ง หนึ่งสองสามสี่ อันนี้ก็สี่ ใส่กันเหนียวโอ้ยสิบหายแล้วฐานเหลือเก้าห้าก้อนเองทั้งบ้าน จนชิป ความสูงบ้านเราหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ หนึ่ง อ๋อนี่มันห้าชั้นใช่ไหม โอ้ยเดี๋ยวนับก่อนนับ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย ปิดตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค สูงห้าชั้นพอ เดี๋ยวนี้ชั้น หนึ่งสองสาม สี่ห้า อึบ หนึ่งสองสามสี่ ห้า อึบ หนึ่งสองสามสี่ ห้าโอเค โอ้ย นอนก่อนนอนก่อน ไม่ใช่จะนอน นอนดีกว่า โอ้ยตื่นมาตอนเช้าเสร็จสุดแจ่มใสโว้ โอเคเก็บ เลเวลสิบหกแล้วตอนนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ แฮ่โอเค ทีนี้กัน กันตัวบ้านละ วางไปเลยวางวางโอ้จุบเฮ้ยวางเกิน เอาไหม อึ๊บ อึ๊บแน่ วาง วางวางวาง วางเข้าไปวางวางวาง โอ้ยกูดวางผิด อืมกี่นาทีละ ยี่สิบสองอีกแปดนาที จะทันปะเนี่ย วันนี้กะว่าชั้นแรกต้องเสร็จนะครับเดี๋ยว ชั้นแรก แล้วก็จะทำชั้นใต้ดินด้วย โอ้ยแต่ชั้นใต้ดินผมจะทำด้วยหินนะครับ เพราะรู้เลยว่าไม้จะไม่พอ โอ้ยไม้เหลือยี่สิบหกอันแล้ว โอเคอีกสองชั้นเอง ไปไปวาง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  คลิปนี้จะยาวเพราะสร้างบ้านนั่นเอง ไม้หมดไม่เป็นไร เรามีหลายสแต็ก วางไว้ก่อนเหนียวเหนียวสองอันแล้วก็ลูดตัวไป อืม โอเคถึงชั้นนี้ละ อืม จึบ จึบจึบอืม โอเคเหลือชั้นสุดท้ายละ หมายเอ้ยไม่ใช่หมายถึง หมายว่าความสูงสุดท้ายแล้ว อืม เดี๋ยวเดี๋ยวความสูงบ้านโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนับก่อนนับก่อน เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสาม สี่ห้า แสดงว่ามันเกินนะดิตรงนั้น เออ แสดงว่าตรงนั้นเกินนะดิเดี๋ยวขอไต่ขึ้นก่อนครับ อึบอ่าตรงนี้เกิน ว่าทำไมไม้ไม่ไม่เท่ากัน โอ้ยนี่หลัวโอ้ย วางเกินสองอันนั่นเอง โอ้ยล่วงอีกแล้ว อืมขี้เกียจไต่ขึ้นแล้วเนี่ย เออ เดี๋ยวความสูงบ้านเราหกห้า ห้าบล็อกก็จริงแต่ว่าเดี๋ยวผมทำเพิ่มอีกบล็อกหนึ่งครับเพราะว่า ยังไงอะเป็นหลังคาไง โอเคห้าชั้นแล้วโอ้ยเจ็บ เดี๋ยวครับบันไดก่อนนะครับบันได สี่สามสองหนึ่ง ยี่สิบอัน ไม่พอก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับ บันไดชั้นใต้ดินว่ากันทีหลัง อึบ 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 อืม yes เสร็จแล้วบันได อืม โอเคเหลือแต่ปูหลังคาแล้วสินะ หรือว่าตรงนี้เป็นหลังคาเลยชนะ แต่ความสูงบ้านเราจะสี่บล็อก เออก็น่าจะดีครับ มั้ง เออเดี๋ยวเหลือสามบล็อกก็ดีเพราะว่า ปักทอดอีก โอ้ย เดี๋ยวขอทำเพิ่มอีกชั้นนะ ปึ๊บ นี่แหละโอ้ยวางผิด ขวานก็จะพังแล้ว โอ้ยวางผิดอีกแล้ว เบลอจริงๆเรา อืม วางสิไป กี่นาทีแล้วเนาะโอ้ยยี่สิบห้าแล้ว อีกห้านาที อาจจะเกินก็ได้ครึ่งชั่วโมง อือ เดี๋ยวต้องทำเพิ่มอีกชั้นนะบันได อึ๊บ กดตรงนี้ออก แล้วตัวเอื้อ กดไม้ออก หรือว่าจะทำแบบนี้เลยดีวะ เออขึ้นแบบนี้ก็ดีนะครับสองอัน มันสะดวกกว่า อึ๊บ อึ๊บเหลือไม้ เหลือนี่อยู่แปดอัน โอเค ทีนี้เหลือแต่ปูนี้ละ เดี๋ยวขอวัดก่อนนะครับ เดี๋ยว โอเคครับกลับมากันต่อนะครับ โอเคปูหลังคาเสร็จแล้วนี่ได้แบบนี้ อันนี้ชั้นสอง อ่ะปูชั้นไว้สักหน่อยแล้วกันนะ ปึ๊บ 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 ไม้หมดเลยอ่ะ เนี่ยครับไม้โอ้โหไม้แปลง หมดเร็วมาก เหลือไม้แบบที่เป็นโอ๊กอยู่แค่ยี่สิบสี่อัน น่าจะไม่พอ อุตส่าห์หาขนาดนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องทำกล่องทำอะไรเพิ่มอีก โอ้ยต้องหาไม้เพิ่มเยอะมาก เดี๋ยวก็ต้องเล่นนอกรอบอีกแล้วนะครับ อืม อัดไป ปึ๊บ จึ๊บเนี่ยขึ้นไปขึ้นไป โอเคทำแค่นี้แหละ โอ้ยเดี๋ยวใจเย็น โอเคชั้นแรกแล้วก็เสร็จแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยว โอเคครับสำหรับ part นี้ก็มีแค่นี้แหละครับอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับ หรือถ้าอยากให้เพื่อนๆของคุณดูก็กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายโอ้โห